16 นะ
ช่วง NBT อีสานเตือนภัยไซเบอร์ออกมาเตือนกันแน่ค่ะสำหรับภัยที่ใส่ AI หรือว่า ใส่โทรศัพท์ระวังกันให้ดีนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการวิดีโอคอลปลอมเสียงปลอมวิดีโอนะคะ ใส่ AI เข้ามาเพื่อที่จะหลอกโอนเงินในสถานการณ์เร่งด่วนค่ะ โดยทางเฟซบุ๊กนะคะตำรวจไซเบอร์บชสอทค่ะ ออกมาเตือนภัยนะคะพี่น้องประชาชน ถึงกลลวงของมิจฉาชีพรูปแบบใหม่อีกแล้วค่ะ กับการใส่ AI ค่ะ มาปลอมแปลงทั้งเสียงทั้งภาพ ให้คล้ายบุคคลที่หูจักบ่ว่าสิเป็นหมู่คนร่วมงานหัวหน้าผู้บังคับบัญชา หลอกค่ะ หลอกให้เชื่อว่าเป็นโตจริง ซึ่งมีลักษณะที่มักพบเจอก็คือใส่โทรศัพท์นี่วิดีโอคอลเปิดหน้ามาเลยนะคะ เอาคันฟังเสียงแล้วบ่เชื่อก็เปิดวิดีโอให้เบิ่งไปเลย
ครับ
เว้าได้น้ำเสียงคุ้นเคยพร้อมอ้างเหตุจำเป็นเร่งด่วนว่า โอ้ยซอยข่อยแน่ซอยข่อยแน่โอนเงินให้ก่อนแน่ข่อยมีปัญหาหลายนะคะ บัญชีมีปัญหาหรือว่างานสำคัญที่บอกไผบ่ได้ บางกรณีก็ส่งคลิปเสียงหรือว่าวิดีโอสั้นๆล่วงหน้ามา เพื่อให้น่าเชื่อถือ ตำรวจไซเบอร์เพิ่นก็บอกว่าความอันตรายในรูปแบบนี้นะคือการใส่เสียงแล้วก็ใบหน้าที่หูจักเฮ็ดให้ผู้เสียหายค่ะ ตัดสินใจแบบเร็ว แบบรวดเร็วหลาย โดยเฉพาะในช่วงที่กำลังรีบนะคะ ทั้งที่ความจริง AI นี่สามารถปลอมแปลงได้ หากมีข้อมูลเสียงหรือว่าภาพจากโซเชียลมีเดีย จึงขอให้พี่น้องประชาชนค่ะ ตั้งสติทุกเทื่อก่อนโอนเงิน วางสายแล้วก็โทรยืนยันกลับไปที่เบอร์จริงของตัวเอง รวมถึงตั้งรหัสยืนยันเฉพาะภายในครอบครัวหรือที่เฮ็ดงาน แล้วก็หลีกเลี่ยงการเผยแพร่ข้อมูลส่วนตัวเสียงหรือว่าคลิปวิดีโอแบบสาธารณะ คันพบพฤติกรรมเสี่ยงนะคะ หรือว่าต้องสงสัยหรือว่าได้รับความเสียหายสามารถแจ้งได้ที่เว็บไซต์ Thai Police Online นะคะ .go.th หรือว่าสิเป็นสายด่วน 1441 ตลอด 24 ชั่วโมงนะคะอ้าวก็เป็นข้อมูลดีๆ จากทางแฟนเพจ Facebook ตำรวจไซเบอร์บชสอทนั่นเองค่ะ